พ่อค้าคนนี้มา เขาจะซื้อให้หมื่นสองพันว่ะผมก็เอาหมื่นสองพันเดี๋ยวเนาะใครจะเอาหกร้อยล่ะ
แล้วพ่อค้าแถวบ้านเราล่ะ
แต่แล้วแถวบ้านเราเขามันกดราคาเกินไป กดราคา
เท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวนั้นเขาไม่ก็อย่างว่าอย่างเก่งก็หมื่น
อื
เอออย่างเก่งก็หมื่นนี้เลย
มยังเก่งเลยนะ
เอออย่างเก่ง
แสดงว่าคุณตาจะไม่ได้อย่างเก่งนะ <laughs> กันนะ
เออ
น่าจะไม่ถึงหมื่นนะ
เออ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าอ้าวถ้าซื้ออย่างนี้มันน่าขายพอพอซื้อของผมปุ๊บเดินไปบ้านร้านหนึ่ง
อ่า
เออแม่ลูกเขาก็พ่อค้าก็ให้เขาให้แค่หมื่นสอง
ครับผม
แกให้หมื่นห้าเลย
โอ้ทำไมเขามาซื้อสปอร์ตกทมยังไงครับคุณตา
เขาสปอร์ตของเขาเลยเขาซื้อซื้อแพงกว่ากว่าแถวแถวบ้านเราอ่ะ
แพงกว่าในห้อยนะอ๋อ
เออผมแถวแถวพ่อค้าบ้านเราอ่ะอืม
นอนอยู่นี่
ครับ
ทำไมไม่สร้างบ้าน
ผมไม่สร้างบ้าน
เพราะ
เพราะถ้าสร้างเราติดหนี้มันก็นอนไม่หลับ ผมอยู่แบบธรรมดาแบบพ่อแม่โบราณเขาบอกว่าฝนตกหลบเอาหน่อยลูกตรงไหนไม่ไม่เปียกแกแกแกเคยสอนไว้ตั้งแต่เล็กเนาะ
อ่า
ผมก็เลยว่าถ้าเรามีมีเจ๊กคนหนึ่งเขาบอกว่าเจ๊อารีนเขาบอกว่า ถ้าเราไม่มีเงินอย่าไปสร้างนะถ้าสร้างบ้านนอนมาหลับนะเขาว่าทำไมล่ะ แต่หนูยังอยู่โกดังเลย ถ้าหนูจะยกสามสี่ชั้นหนูก็ยกได้
อ่า
แล้วนอนหลับนะติดหนี้เขาอ่ะ
อ่า
แกบอกเจ๊กเขาสอนไว้นะผมก็เลยเออใช่ เราสร้างบ้านติดหนี้เอ้าแถวบ้านเราบ้านหลังสวยๆหนึ่งก็บ้านธกสหมด
ครับผม
บ้านธกสเวลาเวลาจะใช้หนี้เขา
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อ <laughs> ตาจุน
ตาจุนเหรอ
<laughs> ตาจุน
อันนี้คือวัวของคุณตานะ
ครับผม
มีกี่ตัวครับคุณตา
ห้าตัว
ห้าตัว เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับคุณตา
ก็พันธุ์ไทยเราธรรมดาเลยครับไม่
วัวพื้นบ้านนะ
พื้นบ้านเราเนี่ยแหละ
ทำไมคุณตาถึงได้ชอบสายพันธุ์นี้
ก็มันพันธุ์โบราณโบราณไง ชอบพันธุ์นี้ไม่ชอบพันธุ์ใหญ่พันธุ์อะไรก็ไม่ชอบผมชอบพันธุ์นี้พันธุ์แต่ดั้งแต่เดิมเลยนะ
ชอบตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะ
ครับ
ต่อให้เอาตัวใหญ่มาแลกก็ไม่ยอมนะ
ทำไมไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบวัวใหญ่
ทำไมถึงไม่ชอบวัวใหญ่ครับคุณตา
ไม่ชอบเพราะว่ามันเอามาเราเห็นเขาเลี้ยงมันผอมไอ้วัวพันธุ์นี้มันกินหญ้าไม่เลือกนะ
อืม ตัวนี้นะ
อ่า
อ๋อ แสดงว่าวัวของคุณตาสภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะ
ก็ผมก็ว่าดีแหละครับ เพราะว่ามันกินหญ้ามันมันไม่เลือกนะมันไม่เลือก
ไม่เลือกอ๋อ ใส่อะไรก็กินได้หมดทุกอย่างนะ
กินได้หมดทุกอย่าง
แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเลือกนะ
ครับเลือก
อ๋อ อู้ แต่มันอ้วนจริงๆนะคุณตานะ ไหนพาผมมาดูใกล้ๆหน่อยสิ อันนี้คือวัวพื้นบ้านของคุณตานะ
ครับพื้นบ้าน
โอ้โห ผู้ชมครับป๊าดสภาพดีทุกตัวเลยนะคุณตา
ครับ
อันนี้คือหญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟาง
หัวอาหารน่ะ
อาหารไม่เคยกิน
ดำ
รำก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าไม่มีเงินซื้อรำรำก็ไม่ค่อยมีขาย
หายากแล้วนะ
<laughs> หายากละ
อันนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
หญ้าฟาง
หญ้าฟาง
โอ้โห ผู้ชมครับวัวสภาพนี้นะไม่ธรรมดานะคุณตานะ แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ก็เพิ่งปล่อยไม่ช้าเนี่ยปล่อยให้ไปกินเลาะถนนแล้วก็ไปไปถึงสระอาจารย์จำเนียนก็หันคันกลับเข้าคอก
ทำไมถึงได้เอาวัวไปเดินครับคุณตา
ก็ออกให้มาออกกำลังกายนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ออกหลายวันละ ถ้ามันถ้ามันออกกำลังกายมันก็ร่างกายมันจะแข็งแรงไงถ้าถ้ามันอยู่แต่ในคอกบางคนก็เป็นง่อยเป็นอะไรนะเป็นรอยๆแบบเหมือนคนน่ะนะเคยเห็นเอาอ่อนเพลียเสียแรงเนี่ย
อ๋อ อ่อนเพลียเสียแรงนะอ๋อครับผม
เลยให้มันยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
อาทิตย์หนึ่งสักกี่ครั้งดีครับคุณตา
อาทิตย์หนึ่งบางครั้งก็สองสามครั้งปล่อยไปประมาณสองสามชั่วโมงก็
อ๋อ ไม่ได้มากนะแค่สองสามชั่วโมงนะ
มาไม่ได้มา ครับ
คือพอให้วัวได้เดินอ๋อ
ถ้าพ่อได้เดินออกกำลังกายหน่อย
ครับผม จะกินอิ่มไม่กินอิ่มไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราคือเราหาหญ้าไว้อยู่แล้วนะ
อ๋อเป้าหมายก็คืออยากให้เดินจริงๆแสดงว่าวัวของคุณตาไม่เคยเป็นโรคขาอ่อนแรงนะ
อยากให้เดิน ไม่เคยครับ เพราะ
สุขภาพดีตลอดอืมแล้วเพื่อนบ้านที่ไม่ได้ออกเป็นไงบ้างครับคุณตา
ของเขาก็เหลือแต่ก้างแล้วมาดูเนาะเห็นแต่กระดูกซี่โครงเนาะ
<laughs> ครับผม
เออถ้าเราให้มันกินอิ่มเหมือนกับคนเรามันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์น่าดูน่ารักนะ
อืม
อืม
โอ้แต่ว่านะคุณตานะอยู่เหนือทุกตัวเลยนะ
อ่า ครับ
ถ้าวัวอ้วนเนี่ยแสดงว่าเจ้าของใส่ใจนะคุณตานะ
ครับครับครับยอมรับว่าใส่ใจ
อืมถึงจะเป็นวัวพื้นบ้านก็ช่างนะ
ครับก็ช่างถ้าถ้าเราใส่ใจมันก็ดูดีขึ้น
อืม
ใครเห็นก็อู้น่ารักก็ว่าขายหน่อยขายหน่อยปล่อยไปก็ว่าอันนี้ปล่อยได้แล้วขึ้นรถได้ยังไม่ได้มันยังเล็กอยู่
ขายหน่อยนะ ตัวนี้นะ
<laughs>
มีมาขอซื้อแล้วเท่าไหร่ครับคุณตา
เออคืออะไร เขาผมไม่ได้ถามเพราะว่าผมไม่ได้ขายถ้าว่าปั๊บมันก็จะเอาเลยนะพวกพ่อค้าเนี่ย
อ๋อคิดว่าเท่าไหร่ในใจเจ้าของเลี้ยงนี่
ในใจ ว่ามันยังเล็กมันยังพูดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นแล้วครับไม่ถึงหมื่นเออ
อ๋อ ไม่ถึงหมื่นนะ
แปดพันเขาจะกล้าไหมเนี่ย
โอ้น่าจะยากเลยคุณตา
เอ อยากแล้วนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีราคาเนาะ
อ๋อ วัวถูกนะ
ครับ
แล้วตั้งแต่ถูกๆนี่คุณตาได้ขายบ้างยังครับ
ผมขายไป พี่พี่มันตัวหนึ่งเกือบ เกือบเท่านี้แหละขายไปเลย
ได้ ได้เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทเอง
นานยัง
หมื่นสองพันประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
อ๋อ
อันนี้มันเป็น มันเป็นตุ่มด้วยเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนมันเป็นทีนี้มันก็เริ่มยุบมันหายแล้วมันมันก็ตัวผู้มันสูงเนาะ
อ่า
มันสูงเหมือนหนุนแม่มัน
ครับผม
แม่มันสูงมันสวยใครเห็นก็ชอบ
อืมเสียอย่างเดียวคือมีตุ่มนะ
งานมีตุ่มนิดเดียว
อ๋อ ก็เลยได้ลดราคา
อ่าลดราคา
เหลืออยู่หมื่นสอง คุ้มไหมคุณตา
ผมก็ว่าคุ้มนะแต่คนอื่นก็ไม่กล้าให้เขาคนอื่นไม่ไม่ไม่ถึงหมื่น
คนอื่น
เออคนพ่อค้าคนอื่นแต่ว่าพ่อพ่อค้า ทางเขมรเขามาเห็นก็เลยทักแกล้งถามดูนะว่า ตัวนี้ตัวผู้ยังกล้าให้เท่าไหร่
อ่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผม ซื้อให้เลย
ไอ้ยะ
เออหมื่นสองผมว่าเอาเอาเลยเหรอ จริงเลยนะจริงเหรอเออ
<laughs> จริงอ่ะ คุณตาย้ำกับพ่อค้าเขมรเลยนะ
เออพ่อครับเอง
ว่าคุณให้ผมหมื่นสองจริงหรือเปล่า
เออ
โอ
แกเอาผมซื้อให้เลยหมื่นสองแกว่า
้
ไอ้คนคนคนอื่นไอ้ไอ้ไอ้บังมันเคยมาซื้อเนาะ
เขา อ่า
มันให้ หมื่นหกร้อย
หนึ่งหมื่นหกร้อยบาทอ๋อคุณตาก็เลยไม่ได้ขายนะ
อ่า ผมผมไม่ให้ไม่ขายให้เพราะนี้ไอ้ไอ้คนพ่อค้าคนนี้มาเขาจะซื้อให้หมื่นสองพันว่ะผมก็เอาหมื่นสองพันเดี๋ยวเนาะใครจะเอาหกร้อยเหรอ
อ๋อ แล้วพ่อค้าแถวบ้านเราล่ะ
แต่แล้วแถวบ้านเราเขามันกดราคาเกินไป กดราคา
เท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวนั้นเขาไม่ก็อย่างว่าอย่างเก่งก็หมื่น
อื
เอออย่างเก่งก็หมื่นนี่แหละเอออย่างเก่ง
มยังเก่งเลยนะ แสดงว่าคุณตาจะไม่ได้อย่างเก่งนะ <laughs> น่าจะไม่ถึงหมื่นนะ
เอ อ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าอ้าวถ้าซื้ออย่างนี้มันน่าขายพอพอซื้อของผมปุ๊บ เดินไปบ้านร้านหนึ่ง
อ่า
เออแม่ลูกเขาก็ พ่อค้าก็ให้เขาให้แค่หมื่นสอง
ครับผม
แกให้หมื่นห้าเลย
โอ้ทำไมเขามาซื้อสปอร์ตกทมยังไงครับคุณตา
เขาสปอร์ตของเขาเลยเขาซื้อซื้อแพงกว่ากว่าแถวแถวบ้านเราอ่ะ
แพงกว่าในห้อยนะอ๋อแต่ว่าคนอำเภอเดียวกันกับเรานี่กดราคาชาวบ้าน
เออคนแถวแถวพ่อค้าบ้านเราเหรออืม อืม กดราคาชาวบ้าน
แต่พ่อค้าต่างถิ่นมาเนี่ยให้ราคาสูงกว่านะอ๋อ
อืม แถวบ้านนนลีแถวบ้านโพธาหนองแรงเขาก็โทรไปเอาบ่อย
ครับผมแสดงว่าราคาพอได้นะ
เขาเขาซื้อพอได้เขาเขาเขาไม่เขาเขาไม่เอากำไรเยอะครับว่าได้ตัวละพันหรือห้าร้อยเขาก็เอากำไร
โอ้ผมชอบนายฮ้อย
พ่อค้าบ้านเราพ่อค้าบ้านเราเนี่ยชอบ หมื่นสองพันสามพันหมื่นเจ้ากำไรโอ
อื้ มเกินไปนะผมว่านะ
ไม่เกินนะครับแต่
ครับผม
ก็คนคนนี้ซื้อเขาว่าโอ้ มันมันมันน่าขายให้มันน่าซื้อเขาว่า คนขายได้บ้างเราคนซื้อไปก็ได้บ้างแบ่งกันอ่านี่แหละครับ
โอ้ผมชอบคำพูดนี้ครับคุณตา
พูดนี้ถูกถูกหูหมดเลยแกก็จดเบอร์โทรให้เออ
<laughs>
ถ้ามีอย่างไรก็โทรไปเด้อครับ
ครับผม
อืม
คุณได้บ้างเราได้บ้างนะ
เออถึงถึงถึงเราจะอยู่กันได้แกแกบอกว่านะว่า
โอ้
ถูกหูเลย
คำพูดดีๆมากเลยนะอ่า
เออ ก็เขาพูดถูกต้องเลยเนาะ
อื
เขาพูดตรงไปตรงมา
ม ครับผม หายากนะ
หายาก
นายฮ้อยที่จะซื่อสัตย์แบบนี้นะ
ครับหายากหายาก
ครับผม แล้วเขาติอะไรไหม
ไม่ไม่ติครับ
ขนาดว่าวัวเป็น lumpy skin นะ
เอออืมเขาไม่ติเลยแต่เขาพ่อค้าคนอื่นเนี่ยโอ้มันเอาเข้าไปตลาดไม่ได้
แล้ว <chuckles>
เขาไม่ให้เอาเข้าเลย
อย่างนั้นเลยนะอ๋อ <laughs>
เออเขาเขาคูเราอีก ผมก็เลยไม่เป็นไรครับคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ครับผม
เออพอดีเขามาพอดีเลยจังหวะเขามาดูวัวที่นี่พอดี
อื ม ครับผม
ของหลาน พ่อค้าทีนี้ก็ให้แค่หมื่นสองเองไม่ลูก
พ่อค้าเขมรนั้นให้เท่าไหร่
ลูก เขาให้หมื่นห้าเลย
ไอ้ยา
ซื้อของผมไปปุ๊บขึ้นรถปุ๊บ
อ๋อ
เขาไปดู
ครับผม
เอาผมให้หมื่นห้าไปเลยฮะ
ไอ้ยาให้สูงกว่าตั้งสามพันแล้วนะ
เออให้สูงกว่า
โอ้
โอ้เออพูดดีเออ
แปลกนะคุณตานะอืมอืมผมชอบนะตาในฮ้อยแบบนี้
ลูก ลูกมันก็จะโตขนาดนี้มั้งเนี่ยที่ที่ที่เขาซื้อไปเนี่ย
โอ้ยลูกไม่ ลูกไม่ขี้เหร่นะถ้าโตขนาดนี้นะ
โอ้ลูกไม่ขี้เหร่เออ
อืม
ลูกมันก็ใหญ่อยู่แม่มันก็ใหญ่อยู่พอค่ากดราคาเกินไป
ครับผม อืม
พอดีเขามา เขาบอกพาเขาไปดูเขาให้หมื่นห้าเลย
ครับผม คุณตาครับ ดูแล้วนี่ ขี้วัวนี่มหากาฬเลยนะคุณตา
ครับเอาปีที่แล้วออกแล้วขายให้เขาแล้วสองพันหมดนี้ขายสองพันหมด
หมดไหน
หมดขี้วัวนี่เออหมดคอกนี่เออ
ทั้งคอกนี้นะ
เออเขาเออเขาได้ถึงสามเออเขาได้ถึงสามรถสี่รถ
<laughs> สองพันบาท ขุดเองนะ สีรถไถนะ
ไม่สี่รถ
กระบะ
ไอ้กระบะเรานี่
โอ้ โอ้ ผู้ชมครับไม่ธรรมดานะ เยอะนะคุณตานะ
เยอะครับเยอะครับ
คุณตาขายสองพันบาท
ครับขายสองพันบาท
อืม ก็เป็นเที่ยวละห้าร้อยแล้วกันนะแต่ว่าเขาตักเองอะไรเองนะ
น่า เออตักเอง
ขนาดว่าตักขายไปแล้วก็ยังเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับเยอะ
โอ้โหทำไมมันเยอะจริงเลยครับคุณตา
เขาพอมันกินอิ่มไง
อ๋อ
เออ
คำว่าอิ่มนี่ก็คือ
คือ นี่ยังไม่พอเนี่ยกินทั้งวันทั้งคืนจนเจ้าของหลับหลับตื่นขึ้นมาเห็นมันยืนอยู่ก็ไม่ไหนก็ดึงฟางมาให้เอาหญ้าให้มาเออให้กินทั้งคืน
<laughs>
<laughs> ก็ว่าได้
โอ
เอ้อถึงมันไม่ลงตัวไงงัวคนอื่นเขาไม่กล้าให้กิน
ทำไมครับคุณตา
เขาประหยัดไหมยังไงไม่รู้
อ๋อ
ฟางเขาก็มี
ครับผม แต่ว่าของคุณตาจัดเต็มเลยนะ
ครับ
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
ครับผม
เขาก็คิดว่าเหมือนกับคนเราเนอะถ้าอิ่มมันก็นอนหลับดีใช่ไหมล่ะ
อ่า
ร่างกายก็แข็งแรงเหมือนกับคนนั่นแหละ
ครับผม อืม เคยคิดไหม ขายวัวได้จะไปซื้อไอ้ตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงนี่
ไม่เคยคิดไม่เคยอยากได้เลยตัวใหญ่ นี่ขายหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่ซื้อไม่เอาตัวใหญ่
มีโอกาสนะ
เพราะว่ารุ่นรุ่นนี้มันมันมันกินอาหารไม่เลือกไง
อืม
อืมกินหญ้ากินอะไรไม่เลือก
อืม แต่ผมเชื่อว่าคุณตามีโอกาสที่จะได้ได้ซื้อตัวใหญ่มาเลี้ยงนะ แต่ไม่เอานะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ไม่เอาอืมก็ไม่ชอบตัวใหญ่เห็นเขาเลี้ยงแล้วโอ้
อืม
ไม่รอดหรอก
ไปไม่รอดเหรอครับคุณตา
อืมแต่บ้านเราต้องเลี้ยงพื้นบ้านเรานี่ดีกว่า
โอ้ถูกต้องครับคุณตาทำไมคุณตาถึงพูดแบบนั้นครับ
อืม ผมชอบอย่างนี้มันมันเลี้ยงง่ายไงถึงเขาจะขายตัวละสามสี่หมื่นเราเอาแค่ตัวละเจ็ดแปดพันหรือหมื่นก็พอแล้ว
อ่า พอใจเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเอาเยอะหรอก
อ๋อ
อืม บางคนเอาตัวใหญ่มาขายจะอยากจะได้เป็นสี่ห้าหมื่นเป็นพันเป็นแสนก็มีเหมือนเหมือนเขาออกโทรทัศน์ออกวิทยุเนาะ
อ่า
ไอ้บ้านเราก่อนจะเลี้ยงอย่างนั้นเราต้องคิดว่าเรามีหญ้าไหมหญ้าพวกวัวใหญ่ๆมันต้องหญ้าเพียงเอวนู่นว่า
อื
ถึงเราจะเลี้ยงมันได้
ม ครับผม
อืมบ้านเรานี่ยังไงก็กินได้
อืม อืม
หน้าแล้งก็สบายเนาะหน้าแล้งเราก็ผูกแต่แม่มันไม่ผมไม่เคยปล่อยเด้เชือกเชือกยาวๆผูกไว้ปล่อยแต่ลูก
อ่า ทำไม แม่ผูกไว้นะ
เออแม่ผูกผมไม่เคยปล่อยมันคนอื่น
เพราะอะไรถึงคุณตาไม่ปล่อยครับ
เพราะว่าถ้าเราเราปล่อยมันเดินเราขี้เกียจเดินตามมันเลยมันเหนื่อยเลย เออวัวมันไม่ใช่ว่ามันจะกินอยู่อยู่ที่ที่เดียวใช่ไหมล่ะ
อ่า
วัวมันก็กินไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเข้ามาเรื่อยๆผมปล่อยทั้งวันแหละเหนื่อย
เดินทั้งวันแหละนะ <laughs> อ๋อ
ผูกเอาไว้ถึงเวลาน้ำก็เอาน้ำให้มันกิน
ครับผม อืม
เชือกยาว
ครับผม แล้วคุณตาผสมพันธุ์ยังไงครับวัวพวกนี้
ๆก็ผสมเออของแท้เลยธรรมชาติเลยเออ
อ๋อ โอ้ แต่ว่าไม่ขี้เหร่นะ
ไม่
เออ
ไม่ พ่อพันธุ์มันมันดี อืมไม่ตื่น
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าถ้ามันจะไปทับเนี่ยมันทับขึ้นได้สองครั้งมันก็ไปเลยได้มันไม่ลำไรเออ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไม่ดื้ออีก
อืมอืม
ไม่รู้จักชน
อืม
พ่อมันก็ใหญ่สูงอืม
ครับผม ลูกมาสวยนะคุณตานะ
อืมสวยสวยทุกตัววัวพันธุ์นี้
ครับผม ใช้ได้นะคุณตานะ
อ่า
รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยเนาะเลี้ยง
ไม่ผิดหวังคิดว่า
ครับผม แล้วคุณตาไล่ยุงยังไงครับนี่
นะ
ไล่ยุง
ไรยุงก็ยายเขาเอาตอนคืนก็จุดธูป
จุดธูปไล่ยุงนะ
เออจุดธูปไล่ยุงแล้วก็สุมไฟให้ด้วยให้มันมีควันไล่มันสักหน่อย
อ๋อ ครับผม
สงสารมัน
อืม คุณตาบอกว่าคุณตานอนอยู่นี่
ครับมัน
ทำไมไม่สร้างบ้าน
ผมไม่สร้างบ้าน
เพราะ
เพราะถ้าสร้างเราติดหนี้มันก็นอนไม่หลับ ผมอยู่แบบธรรมดาแบบพ่อแม่โบราณเขาบอกว่าฝนตกหลบเอาหน่อยลูกตรงไหนไม่ไม่เปียกแกแกแกเคยสอนไว้ตั้งแต่เล็กเนาะ
อ่า
ผมก็เลยว่าถ้าเรามีมีเจ๊กคนหนึ่งเขาบอกว่าเจ๊อารีนเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินอย่าไปสร้างนะถ้าสร้างบ้านนอนมาหลับนะเขาว่าทำไมล่ะแต่หนูยังอยู่โกดังเลยถ้าหนูจะยกสามสี่ชั้นหนูก็ยกได้
อ่า
แล้วนอนหลับนะติดหนี้เขาอ่ะ
อ่า
แกบอกเจ๊กเขาสอนไว้นะผมก็เลยเออใช่เราสร้างบ้านติดหนี้อ๋อแถวบ้านเราบ้านหลังสวยๆหนึ่งก็บ้านธกสหมด
ครับผม
บ้านธกสเวลาเวลาจะใช้หนี้เขาบ่นอยู่งั้นอ่ะ
อืม
หาเงินไม่ได้อย่างนั้นอย่างนั้นเออ
ครับผม
เพราะว่าโอ้เขาว่าคนมีติดหนี้คนไม่มีปัญญาตอนนี้ผมยอมรับ
อืม
แต่เวลาจะใช้แล้วใครใครมีปัญญาเงินก็ไม่มีเออคนเราไม่รู้จะสร้างไปทำไมบ้านน่ะตายไปก็เราก็ไม่ได้ไปดอก
ครับผม
เอาแต่แค่เราเออเราขอว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
มีข้าวกินไม่ติดหนี้ก็สบายแล้วก็อย่างหลวงพ่อว่ามันมีเยอะคนไม่ติดหนี้สมัยทุกวันเพราะว่ามีครับใครผมเองแหละครับจริงเหรอ
อื
ก็ถามชาวบ้านดู
ม
ก็ถามผู้ใหญ่บ้านดู
ครับผม
ถึงโรงพยาบาลอนามัยผมไม่เคยไปไม่เคยกินยา
สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่าสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว
ผมว่าที่คุณตาสุขภาพแข็งแรงนี่มาจากข้างใน สุขภาพจิตของคุณตา
ถ้าเพราะ ถ้าจิตใจเราดีมันก็
อ่า
ทุกอย่างมันก็ดีหมดไง
ครับผม
เขาก็บอกว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองมีอะไรที่ว่าไม่มีสเตียรอยด์กินเลยครับสมุนไพรเราหมอสารวุฒิเขาบอกนะ
ครับผม
คือเคยไปอบรม
อ่า คือผมกำลังยิ้มอยู่นะ <laughs> กำลังอมยิ้มอยู่นะนี่นะ กำลังรู้สึกว่าเออ
เออ
เฮ้ย คุณตาไม่ธรรมดานะ ตอนนี้คุณตาไปถอนมา
ครับ
หกบาทนี่คือยังไงครับ
เขาให้คนคนเราถอนเนี่ยไปถอนเนี่ยหกบาทเออเจ้าของเจ้าของสวนก็ให้หกบาท
นับอะไรถึงได้หกบาท ดูยังไง กิโล
นับกิโล
อ๋อ กิโลละหกบาท
อ่าก็ให้เราโลละหกบาท
ไอ้ถั่วที่เราถอนเสร็จนะ
เออ
อ๋อ วันนี้คุณตาได้กี่กิโลครับ
อันนี้
สิบกิโล
วันนี้ฝนตกไง
ฝนตกนะ แล้วก็ได้ อันนี้ให้วัวกินนะ
นะก็เลยเอาเอาใบมาให้กิน
มันกินได้ไหมคุณตา
ได้
อย่างดีเลยใช่ไหมนี่
ถ้าเราถ้าเราอยากมันกินมันเราก็ตัดรากมันออก
อืม อ๋อ เขาไม่กินรากใช่ไหม
ก็กินอยู่ครับถ้ามันแห้งถ้ามันแห้งนะกินหมดเลย
อ๋อ
อืม
ถ้า
มันมีวิตามินไง
ครับผม
ถ้ามันแห้งมันจะกินหมดเลย
ตรงนี้นะคุณตานะ
อ่าอ่าตรงนั้นเราตัดเราตัดตรงนั้นมันออก
ไอ้พวกนี้นะ คือถ้าเกิดว่ามันแห้งเนี้ย
อ่ามันแห้งกินหมดเลย
มันกินหมดแน่นอนนะแต่ถ้าชื้นๆอย่างนี้ก็
อืมมันกรอบ มันมันไม่กิน
มันไม่กินนะ
มันแข็ง
ครับผม คุณตาคิดว่าเลี้ยงวัวขาดทุนหรือกำไร
ไม่รู้เหมือนกันผมมันเคยคิดว่าขาดทุนเพราะวัวผมไม่ได้ซื้อเนาะ
อ่า
เลี้ยงเองได้เท่าไหร่ผมก็เอาผมไม่ซีเรียสนะ
ไม่ซีเรียสด้วย
ไม่ซีเรียสเพราะพออยู่ได้เพราะหนี้สินผมก็ไม่ติดไงไม่เกี่ยวเออไม่สนอยู่ตายายอย่างเงี้ย
อืม
หนี้สินไม่ติด
มีความสุขสิทั้งนั้น
ครับสุขภาพก็ดีไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยคือไข้ก็ไข้ธรรมดาไง
อือหือ นิดๆหน่อยๆนะ
งานนิดหน่อย
ครับผม
ธรรมชาติเราคนเรามันเกิดแบบธรรมชาติจะไม่ไม่ให้มันไข้ไม่เป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม ครับผม
ผมไม่เคยไปหาหมอ
ไม่เคยไปหาหมอด้วยโอ้โห
ครับ
ดีมากเลยนะ เห็นคุณตาบอกว่าคุณตากินเห็ดลิ้นจือใช่ไหมอ๋อ
ครับผมกินมันเป็นกาแฟด้วย
ครับผม